ครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านครับผม อยู่ใน บ้านน้อยในสวนป่าเฌองดอยครับ เช้านี้ พาทุกท่านมาอัปเดตการเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับ ผ่านมาได้น่าจะประมาณ 1 เดือนครับผมนี่ อยู่ใน กระถางเพาะนะครับ จำนวนเมล็ดที่ผมเพาะในนี้ประมาณ 60 นะครับ ประมาณ 60 เมล็ด ครับ งอก ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับผม อันนี้ ถุงนะครับที่เตรียมไว้ครับไม่มีก็ใช้แก้วพลาสติกนะครับ แก้วน้ำต่างๆ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอาลงถุงนะครับผม นี่เป็นผลงาน เมล็ดผักหวานป่าของสวนป่าเฌองดอยเองนะครับ ที่ ได้เก็บเมล็ดปีแรกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับไว้ขยายต่อนะครับ ทั้งการปลูกเองและก็ไว้จำหน่าย ต่อไปในอนาคตครับ ครับ อาจจะเปิดร้านนะครับผม เปิดร้านใน สวนเองนะครับผม ครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก ติดตาม ตอนต่อไปครับ ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับผม ช่วงนี้ก็เตรียมการ ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ